สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน พบกับคุณครูน้อย คุณครูศรีเรืองจำปางาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เป็นไงบ้างคะนักเรียน สบายดีกันทุกคนนะคะ คิดถึงนักเรียนทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเอง ล้างมือ สวมแมสเป็นประจำนะคะ ถ้าไม่จำเป็นตอนนี้อย่าออกไปนอกบ้านนะคะ กักตัวอยู่กับบ้านเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กันในเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ นักเรียนคะ พลเมือง พลเมืองหมายถึงอะไรคะ พลเมืองก็หมายถึง ชาวเมือง ราษฎร ประชาชน วิถีล่ะคะ วิถีหมายถึง สายแนวทางนั่นเอง ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยหมายถึงอะไรคะนักเรียน หมายถึงรูปแบบการปกครอง ที่ถือมติปวงชนเป็นส่วนใหญ่ หรือเป็นใหญ่นั่นเองนะคะ โดยยึดเสียงข้างมากเป็นหลัก คราวนี้นะคะนักเรียนคะ นักเรียนมาดูซิว่าในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ว่าเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร และพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนี้หมายถึงอะไรนะคะ ถ้าเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย หมายถึงบุคคลที่ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนที่มีต่อสังคมและประเทศชาติ มีความรับผิดชอบ มีส่วนร่วมในกิจการสาธารณะของชุมชน มีความรับผิดชอบต่อชุมชน ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น มีความมุ่งมั่นนะและปฏิบัติตามหลักคุณธรรมและจริยธรรม ที่มี ในการอยู่ร่วมกันที่มีต่อการอยู่ร่วมกันนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อความสงบสุขของสังคมนั่นเอง ต่อไปนักเรียนมาดูสิคะว่าในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นจะต้องอาศัย หลักธรรมและจริยธรรม ในเรื่องใดบ้างนะก็ต้องอาศัยก็คือหลักธรรมที่ใช้ในการอยู่ร่วมกันนะเพื่อความสงบสุขก็คือ 1. คารวะธรรม คารวะธรรมหมายถึงอะไรคะนักเรียน คารวะธรรมก็หมายถึงความเคารพซึ่งกันและกัน ทำไมเราต้องเคารพซึ่งกันและกันด้วยคะนักเรียน ก็เพื่อความสงบสุขของสังคมนั่นเอง เคารพสิ่งใดบ้างคะนักเรียน 1. เคารพ ความคิดเห็นของกันและกันนะคะนักเรียนดูในรูปนะคะการทำงานร่วมกัน เราต้องเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักแต่ฝ่ายเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เคารพกฎหมายและวัฒนธรรมประเพณีของสังคม เคารพกฎหมายกฎหมายคืออะไรคะนักเรียนกฎหมายก็คือข้อบังคับนะที่ทุกคนจะต้องปฏิบัตินะอย่างเช่นการใช้รถใช้ถนนนะการข้ามถนนนะเราก็ต้องข้ามที่ทางม้าลายหรือสะพานลอยการใช้รถใช้ถนนเราก็ต้องเคารพกฎจราจร ต่อไปเราต้องเคารพผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเคารพด้วยการไหว้การกราบ นอกจากนี้นะคะเราต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยนะคะอย่างเช่นอะไรคะเคารพสิทธิของผู้อื่น อย่างเช่นเราอยู่ในห้องเรียนเดียวกันนะเราอยู่ร่วมกับเพื่อนในห้องเรียนเราก็ไม่ควรไปหยิบสิ่งของของผู้อื่นนะโดยที่เขายังไม่ได้อนุญาตหรือเราอยู่ร่วมกันในชุมชนเราไม่ควรที่จะไปจอดรถกีดขวางหน้าบ้านของผู้อื่นนะคะ ต่อไปเคารพอะไรอีกคะเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ อันนี้ก็คืออยู่ในหลักธรรมข้อที่หนึ่งคือคารวะธรรม ต่อไป หลักธรรมที่เรานำมาใช้ในการอยู่ร่วมกัน ก็คือปัญญาธรรมนั่นเองปัญญาธรรมหมายถึงอะไรคะก็หมายถึงการใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตนะที่ดีเช่นอะไรบ้างคะนักเรียนดูนะคะดูภาพที่หนึ่ง การใช้ปัญญาคิดวิเคราะห์นะ ในการที่เราจะทำ อะไรสักอย่างหนึ่งนะเราต้องใช้ปัญญาของเราเนี่ยในการ คิดให้รอบคอบนะหรือในการแก้ปัญหา นะต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชุมชนเราควรใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาใช้สติให้รอบคอบนะเราจะเห็นว่าในสังคมปัจจุบันนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะมีการทะเลาะกันทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันเพราะอะไรคะก็เพราะว่าการแก้ปัญหาเนี่ยเขาไม่ใช้ปัญญาเขาใช้อะไรคะอารมณ์นะมันจึงเกิดปัญหาขึ้นในแต่ละวันทำให้สังคมของเราไม่สงบสุขนะคะ ต่อไปนะคะ หลักธรรมข้อที่3ก็คือสามัคคีธรรม สามัคคีธรรมหมายถึงอะไรคะนักเรียนสามัคคีก็คือหมายถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การทำงานในแต่ละครั้งนะคะ เราต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะทำงานนั้นให้สำเร็จนะการที่เราช่วยกันทำเนี่ยงานมันก็จะสำเร็จแล้วมันก็จะมีประสิทธิภาพนะถ้าเราทำคนเดียวนะมันก็ต้องใช้เวลา นานนะแต่ถ้าเราช่วยกันนะมันก็จะสำเร็จได้เร็วนะ คราวนี้เราสามัคคีธรรมเราจะทำได้อย่างไรบ้างคะนักเรียนนะการช่วยเหลือกันก็ไม่ยากเลยนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการช่วยเหลือกันเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องทำให้เต็มที่ทำด้วยความเต็มใจ นะ เต็มความสามารถของเราและที่สำคัญเราไม่ควรที่จะเอาเปรียบนะผู้อื่นหรือเพื่อนร่วมงานของเรานะคะแล้วเราก็ต้องคำนึงถึงอะไรคะประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวอันนี้ก็เป็น สิ่งที่สำคัญนะคะ นักเรียนคะหลักธรรมใน3หัวข้อนี้นะคะเราถ้าทุกคนนำมาปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย เกิดความสงบสุขนะแล้วก็ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นคนดีตามวิถีประชาธิปไตยในฐานะ สมาชิกที่ดีของชุมชนกันนะคะมาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนั้นนะ เราจะ ต้องร่วมมือนะให้ความร่วมมือกับกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน กิจกรรมประชาธิปไตยคืออะไร ก็คือการทำงานนั่นแหละการทำงานร่วมกันที่มันก่อประโยชน์ต่อส่วนรวมนะหรือเราร่วมเช่นนะ ร่วมกันรณรงค์การเลือกตั้ง การปฏิบัติตามบทบาท หน้าที่ของตนเองนะหรือร่วมมือกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนต่อไปนักเรียนมาดูแนวทางนะแนวทางการปฏิบัติ ตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในฐานะที่เราเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนเนี่ยเราจะมีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรบ้าง นะเดี๋ยวนักเรียนดูเป็นข้อๆไปนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราจะแบ่งเป็นหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะการปฏิบัติตนด้านสังคมด้านสังคมเราทำอย่างไรคะนักเรียนมาดูซินะเราก็ปฏิบัติดังนี้นะคะแสดงความคิดเห็น อย่างมีเหตุมีผลนะ หรือรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ มีจิตสาธารณะ การกระทำนะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ นะคะนี่คือด้านสังคม นักเรียนดูรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่ง อะไรคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะการแสดงความ คิดเห็นใช่ไหมคะเราต้องมีเหตุมีผลรับฟังภาพที่สองรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นหรือภาพที่สามมีจิตสาธารณะก็คืออย่างเช่นเราช่วยกันทำความสะอาดเก็บขยะในชุมชน นะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องการปฏิบัติตนด้านสังคมในชุมชนนะคะเดี๋ยวเรียนมาดูด้านต่อไปนะคะ ด้านต่อไป นะจะเป็นการปฏิบัติตนเกี่ยวกับด้านของเศรษฐกิจนะด้านเศรษฐกิจเราจะปฏิบัติตนอย่างไรคะ ดูเลยนะคะคือเราต้องรู้จัก ประหยัดและอดออม ประหยัดก็คือมีการวางแผนการใช้จ่ายนะของเราให้ดีเพื่อเราจะได้มีใช้ในยามจำเป็นหรือเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอนาคตเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ ต่อไปนะคะ เราต้องมีความซื่อสัตย์ นะมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเรานะอย่างเช่นตอนนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีอาชีพนะที่เกิดขึ้นนะก็คืออาชีพขายของขายสินค้าตามออนไลน์นะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าตามออนไลน์ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตนเองนะอย่างเช่นไม่หลอกลวงนะ ลูกค้านะไม่ปลอมแปลงนะสินค้านะหรือไม่โฆษณาสินค้าของตนเองเกินความเป็นจริงนะต่อไปเราต้องรู้จักปรับปรุงพัฒนาอาชีพของเรานะให้มีความก้าวหน้านะทันต่อโลกทันต่อเหตุการณ์นะคะหรือผู้ผลิตเนี่ยนะจะต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคและสังคมซึ่งข้อนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับความซื่อสัตย์สุจริตนะคะนักเรียนต่อไปนะคะจะต้องมีความขยันความอดทนมีความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะภาพที่1แน่นอนนะคะเป็นการเก็บออมนะการใช้จ่ายมีการวางแผนแต่ละวันแต่ละเดือนเราต้องมีเงินออมเงินเก็บเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น ภาพที่2ก็จะเกี่ยวกับการขยันมุ่งมั่นอดทนในการทำงานอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยนะนักเรียนเป็นนักเรียนใช่ไหมคะมีหน้าที่เรียนหนังสือนักเรียนก็ต้องมีความขยันมีความอดทนมีความมุ่งมั่นในการเรียนนะขยัน ทบทวนบทเรียนนะทำการบ้านนะส่งครูให้ตรงเวลานะ ต่อไป การปฏิบัติตนด้านการเมืองอันนี้ก็ต้องเกี่ยวข้องด้วยนะคะการเป็นพลเมืองดีในฐานะที่เราเป็นสมาชิกคนหนึ่งในชุมชนเราจะต้องมีส่วนร่วมนะในการรับผิดชอบในการที่จะเลือกตัวแทนนะให้ไปดำเนินกิจการต่างๆในชุมชนและในสังคมนะหรือเข้าร่วมกิจกรรมนะร่วมมือกันนะเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นในชุมชนของเราโดยสันติวิธีโดยอย่างไรคะโดยการกระทำอย่างไรคะก็แก้ปัญหาโดยการใช้เหตุใช้ผลใช้ วิธีประนีประนอมนะคะ เพื่อการอยู่ร่วมกันเพื่อความสงบสุขของชุมชนเรานะคะนักเรียน ต่อไปต้องมีความรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่และไม่เห็นประโยชน์ส่วน ตนมากกว่าส่วนรวมนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูรูปนะรูปก็จะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตนด้านการเมืองนะคะดูภาพที่หนึ่งนะคะเราก็ต้องรู้จักการ อะไรคะ แก้ปัญหาในชุมชนของเรานะเมื่อชุมชนของเรามีปัญหาอะไรเราก็ต้องมีการ รับฟังนะ ร่วมกันคิดร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันนะกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นนะในสิ่งที่เป็นส่วนรวมนะคะหรือเราก็ต้องรู้จักหน้าที่ของเรานะ ต่อไปอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนนะ ในแต่ละชุมชนนั้นมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะ อย่างเช่นการปลูกต้นไม้ การช่วยกันแก้ปัญหาน้ำเสียน้ำเน่าน้ำเสียการเลือกตั้งผู้แทนนะของแต่ละท้องถิ่นอันนี้เป็นกิจกรรมนะที่มันเกิดขึ้นในชุมชนของเรา นักเรียนมาดูซิมันมีอะไรบ้างนะคะ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนนะอย่างเช่นช่วยกันปลูกต้นไม้ในชุมชนเพื่อความร่มรื่นนะของชุมชนเราชุมชนเราจะได้มีสถานที่พักผ่อนมีอากาศที่ดีๆเราก็ควรเข้าร่วมกับกิจกรรมนี้นะคะหรืออันที่สองภาพที่สองนะคะก็จะเป็นการรณรงค์นะให้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจ นะเราก็ควรที่ออกไปใช้สิทธิ์หรือนะการมีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติดนะในชุมชนของเรานะเพื่อที่ชุมชนของเราเนี่ยมันจะได้ปลอดภัยนะจากสิ่งเสพติดนะคะ เป็นไงบ้างคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย นะคุณน้อยคิดว่านักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนั้นเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง แต่คุณน้อยอยากให้นักเรียนไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะในใบความรู้นะคะถ้าเรียนเข้าใจแล้วก็อย่าลืมทำ ใบกิจกรรม แล้วส่งมาตามวันเวลาที่ครูกำหนดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ